วันนี้เราจะมาทำผัดหมี่ เอ้ยไม่ใช่สปาเกตตี้ นี่ค่ะเส้นสปาเกตตี้ โอ้ไม่ใช่ นี่มันเส้นหมี่หุน ก่อนอื่นเราต้องเคี่ยวน้ำกะทิ ให้แห้งก่อนให้ให้เกือบแห้งก่อนนะคะ เมื่อเกือบแห้งแตกมันแล้วเราก็ใส่เครื่องก็มีหอมเทียม หอมกระเทียมแล้วก็ พริก ชี้ฟ้าที่จริงเราใช้พริกแห้งแต่ของเราไม่มีพริกแห้งเลยใส่พริกสดไปเลยค่ะตำตำให้หยาบหยาบ แล้วก็เคี่ยวค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ เคี่ยวค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาน้ำตาลน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ ตามใจชอบนะคะใครชอบหวานใส่หวาน เมนูของเราสูตรไม่ตายตัวค่ะ ใครชอบแบบไหนใส่ไปเลยค่ะ ใส่กุ้งลงไปสักนิดนึงค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ น้ำแห้งได้ที่แล้วเราก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ผัดให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะผัดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะแห้งแล้วตักใส่จานนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะผัดหมี่กุ้งสดค่ะ